ใหญ่เลย
เก็บสายอะพี่เก็บเปล่า
ถ่ายวิดีโอเลยถ่าย
เก็บเก็บไปหมดเลย
เก็บเก็บไปหมดเก็บหมดหมดช่วยช่วยเก็บ
วิดีโอเลย
ไอ้เหี้ยกูพอถอดลวดออกแม่งแดงดูดิ
หน่อย
เอ้ย
เอ็นเหรอพี่น่ะ
โอ้ย
เอ็นเอ็น
เอ็น
เอ็นเอ็นด้วย
นี่
เจ็ดเป็ดตายหาแล้วทีเนี้ย
ได้อย่างนี้สิวะ
ไอ้เหี้ยกระโดดตุ้มเลย
กระทงร่มกินเอ็นครับ
ไม่ขาดแล้ว
จะอยู่ไหม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
สายหน้าเอ็นด้วย
เย็ดโคกินชุดนี้ด้วย
เก็บอีกคันหนึ่งพี่หนุ่มอีกคันหนึ่ง
เล่นไปเรื่อยๆพี่
อ่าอ่า
เก็บเก็บสายเก็บสายเก็บสายกัน
สายบอกเล่นไปเรื่อยๆ
เก็บแล้วพี่
โอ้ยแล้วทำไมมากินคันกระปิกลิกขนาดนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดยังไม่ทัน
มันต้องอย่างนี้
โอ้แป๊บเดียว
ขาดคำเลย
รู้เรื่องเลย
โอ้ยสายปีนกันอยู่เนี่ยกับพี่อู๊ดอ่ะ
ปิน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  พี่โอ๊ตโอ้
พันกันอยู่สีกันไปสีกันมาอยู่นะ
ตกแล้วอีกนานกว่าจะขึ้น ถ้าถ้ามันขึ้นนะ
นี่ยังไม่ทันขาดคำ
เดี๋ยว เดี๋ยวสี่โมงเย็นพี่ปลุกผมด้วย
โอ้โหนี่ตีอะไรไว้เนี่ย
หาย
ไม่หนักจัง มันมันดกดกดกด
หาพี่โอ๊ตอีก
พี่เอระวังเหยียบไอ้นี่นะ
เดี๋ยวนะมัน
ทิ้ง
รอบ
เราเดี๋ยวพี่อู๊ดอ่ะจะมาเดินมา
กดออกเลยพี่
ครับ คนมึกออก
ปลดหมึกออก
อ๋อปลดหมึกออก
คันกระลอกก็เบาแต่ทำไมมันหมุนขัดๆยังไงมั้ง
ป๊อปผมเก็บปากกาพี่เลยนะ
มาเลยพี่โอ้โห
เอน้องจะลองไหมน้อง
ทำไม
เก็บได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดอีก
จะใจถึงเปล่า อ๋อไม่เป็นไรไม่ไม่ได้เสียดายไม่อยากเล่าอยู่แล้ว
เก็บคันข้างให้หน่อย
ติดปลาแล้วมั้ง
ไหนๆพี่เริ่มแล้วพี่ก็ต้องจบ
ดีกว่ามั้ง ใจถึงอยู่แล้ว
ผมต้องถ่ายคลิป ไปลง ที่อเมริกา
โอ้กินชุดนี้ด้วย
กาฬสินธุ์
เดี๋ยวญาติพี่ไม่เห็นอีกพี่ญาติพี่อยู่อเมริกาหมดเลย
กาฬสินธุ์
เห็นกระโดดแม่งไอ้เหี้ยกระทงนี่หว่า
นี่นะครับ โปรอู๊ดสายบุรี
โปรดเล่นสลาโปรด
พูดได้ไม่ทันขาดคำอยู่เลย
อะไรของวะเนี่ยโหเต็มไปหมดเลยเว้ย
เคยได้มันจนจนไม่อยาก
นั่นอีกคันหนึ่งของแก
อันนี้ของใครอะฮะ
ของพี่อู๊ดพี่อู๊ด
เอ้า
แล้วของผมอีกคันนึงข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เก็บเก็บเก็บ สายมันห้อยมานี่แล้ว
อีกนานอีกนานเล่นเล่นส่งหน้าดินไปบางกลางเลย
อย่างแล้วอีกนาน
สายตะลุกหมาอัดไม่ได้หรอก
อีกนาน
นี่เก็บไปเนี่ย
เก็บหมดเลยพี่เก็บหมดเลยครับ
เก็บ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 พี่
ลมหรือแทงทงแทงอ่ะ
ร่มร่มร่ม
ลมอ่ะ
ล่มเป็นไงอีกอะ
ลมก็มีกลางหลังเมื่อวานเนี่ยที่เรานั่งคุยกันนั่นแหละ
มีปีก
นานเลยคือฉันจะออก
หายแล้วโดนตัวนี้เข้าไป
ไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าสายมันเล็กไม่ได้
แล้วต้องปล่อยหรือว่าไงไม่รู้ครับ
เลยดีกว่าไม่ตายหมด
นายก็เห็นสายอยู่เนี่ยที่นายกลัว
โอ้ไม่เหลือ
หากินง่ายที่ไหน
ตายห่าแล้ว
พี่โป๊แตกแน่เลย
การ แตก
คอยดูเย็นนี้โป๊ะแตกแน่ครับ เดี๋ยวต้อง
นี่แหละ
ปิ้นรูปพี่อุ๊ด
ของขวัญในโชค
เห็นกระโดดตุ้ม
โอ้เห็นกับตาคาตา
เออ
เออ
ฉายามันนักบัลเล่อยู่แล้ว
ไม่หน้าหน้ามันสายขาดอยู่แล้วไงพอปากปากมันสัก
นักบัลเล่
โอ้ยมันไปถึงไหนมันนั้นอะ
ไปถึงไหนเนี่ย
มันยังไม่โดดอยู่
ฟันก็จะจากหน่อยเดียวไม่ขาดหรอก
อ่า
อืม
ปล่อยแป๊บเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
สากงง
ถามอยู่เนี่ยตู้ ขึ้นน้ำมาโอ้ยเหี้ยธงนี่หว่า
ถ่ายหน้า
ปากแหลมมาเลยอ่ะ
ถ่ายหน้าตอนมันพูดเนี่ยสัมภาษณ์ให้ความสัมภาษณ์
อ๋อ
ไม่เดี๋ยว
เฝ้าชม
ว่า
ไม่ไอ้เป๊กอ่ะ
เอ เอเดี๋ยวดีดปากกระป๊อปหน่อย
เอาพิธีกร
เออพิธีกรภาคสนามเลย
อ่า
พิธีกรเข้าไปหน่อย
กระป๊อปกระป๊อปชอบบอกว่าเราตกเป็นเด็กเต็กเล้ง
อ่าเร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 า อ่าเราเราพี่ครับ
เมื่อกี้นะครับสัมภาษณ์ปลาไม่กินมานานนะครับ
เออ
ครับ
สักพักนะครับซัดตุ้มแล้วนะครับกระทงลงนะครับ โอ้สายบุรีนะครับ
โอ้สายบุรี
ปิดบังหน้า
โอ้สายบุรีโดนเอาไม้จิ้มฟันมันเล่นกันของล่มไปแล้ว
ที่เรา ที่เราต้องพูดชื่อเพราะว่าเขาปิดบังหน้าตา
ยัง ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเนี่ย
เนี่ยอยู่นี่นะ สักประมาณสาม
ต้องถามอยู่เนี่ย
ตอนนี้ เขาใช้สายแปดปอนด์เอ้ยไม่ใช่
เอาจริง
อีสี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่แปด
สายแปดปอนด์
อ่าแปดปอนด์จริงๆเห็นไหม
ใส่เอ็น ว้าย
แปด
เล่นก็เล่นก็เล่นกันอย่างนี้
แปดปอนด์
โอ
เอ็นนะ
้
แต่เอ็นเลยเชือกครับ เอ็นครับ
เอ็น
เอ็น
โอ้
ไตดูหน้าไตก่อน
พระเจ้า
<laughs> ดูหน้าไตก่อน จะรอดไหมเนี่ย
จะรอดไหมวะเนี่ย
เขาชอบเล่นแบบนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยววนสามรอบ
บอกแล้วเจอสับประหลาดอีกแล้วคันนี้
ไปวางนี้ไหมพี่
คราวที่แล้วก็วิ่งอ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้วครับสาย
มากราบนี้
ญาติญาติเก่าเราไว้เนี่ยอยู่
เข้ามาใกล้เลยแล้ว
โอ้
ไม่ไกลเนี่ย
มากราบนี้ไหม
อยู่ใกล้แล้ว
เนี่ยขึ้นโดดขึ้น
มามาเลยพี่มากลับนี่ก่อนพี่มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
มาเลยพี่
ปากยาวมาเจ้ะ
ตัวประกอบหลบหน่อยตัวประกอบอะ
ตัวประกอบลบ
เอ้ยหลบ
พี่เอาบุหรี่ไหมพี่
อ๋อไม่ไม่ตั้งไว้ตั้ง
เอาน้ำไหมพี่
มาแล้วกระโดงขึ้นแล้วเล่นหน่อยพี่
มาแล้ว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 
สามลูกมันจะวนวนวนก่อน
อะไรสิบกิโลวะเนี่ย
สิบกว่าสิบกว่า
เอากล้องอีกตัวมาถ่ายภาพ ภาพนิ่ง
มาแล้ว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 
เล่นหน่อยมันยอมแล้วเล่นหน่อย
พี่อัดวีโอไว้ป่ะ
เออเนี่ยพี่อัดอยู่เนี่ย
เออพี่อัดวีโอไว้ดิ
แต่ว่ามันต้องมีตัวถ่ายภาพตอนโดดตอนอะไร
ยอมพี่
ไม่คันกูจะไม่คันอ่ะดิ
ฐาน
น้ำมันเชี่ยวเหนื่อยง่าย
ใครบอกว่าเล่นบ่อย
โอ้กินคันนี้ด้วยเฮ้ย
สายแปดปอนด์นะครับ
เป็นไปได้นะฮะสายแปดปอนด์กับกระทงร่มสิบกิโล
ได้เรื่อง
ของผมใส่สายพันปอนด์ไม่มีอะไรเหี้ยอะไรแดกเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยวิ่ง
อันนี้หลบไหม
โอ้ไป ไปไปก๊อกหนึ่ง
ไปอีกอีกก๊อกหนึ่งโอ้
โอ
ยสวย
โอ้ยโอ้ย
้
โอ้โหย กล้องกล้อง ไปแล้วครับแปดปอนด์วิ่งเร็วเลย โอ้ย
เฮ้ยพอแล้ว
โอ้ยเย็นเกิน อย่าโดดเยอะเสียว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 
โอ้ ย
อย่าโดดเยอะ
เอ้ยเต็กเล้งมีปีกเว้ย
เสียว
เล็กมีปีกแต่เล็กติดปีกแต่เล็ก
เดี๋ยว
เต็กเล้งติด
ติดปีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปีก
ถ้าหลุดไปดิพี่อุ๊ดว่ายน้ำตามไปเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เคยอยากได้มันเลยตัวนี้
เอ
เต็กเล้งติดปีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราเคยได้แล้วไง
ไอแอะอยู่ไหนเนี่ย เอาพรุ่งนี้ผมว่าผมไปนอนก่อนดีกว่าไหม
ชอบ ชอบเล่นอยู่แล้วชุดนี้
ไปไปให้เหนื่อยให้ลิ้นห้อยเลย
โอ้แม่งออกอีกว่ะพี่
บล็อกสองบล็อกสอง เอามาโชว์ตัว
อ่ะไปขอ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 เขาเก็บภาพงามๆก่อนนะเดี๋ยวก็โดดตู้มกิ้วคุยอยู่
เอาเอาพี่วุฒิพี่วุฒิเอาไงเนี่ย
ไม่
เออ
ไม่อยากได้เลยตรง
โอ้โหหมดหมดหมดครับหมดหมดครับ
ช่วย
มาช่วยไหมขวาด้วย
ไม่ได้เลยนะมันเที่ยว ไม่ไม่ถอนไม่ถอนไม่ถอนไม่อยากเอา
อ่าผัดสองมาแล้วผัดสอง
ดูว่ามันจะหลุดที่ใคร
โอ้แม่ง
ไม่ต้องปรับเพิ่มครับไม่ต้องปรับเพิ่ม
โอ้ย ไปนู่นนี่
ไม่ต้องปรับเพิ่มสายสายมันจะวนย้อน
ไอ้กอก
อ่า
โอ้ย
โอ้ ผมวนไปไหนมันวะเนี่ย
อ่าเล่นได้เล่นผ่านได้อ่ะ
จะหมดแล้วนะพี่
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วพี่
ปรับปรับหน่อยปรับหน่อยปรับหน่อยเถอะ เดี๋ยวใหญ่ๆไม่ให้ผมไม่ขาดผมก็ได้
บอกแล้วว่า
ออกไปยาก
สวนที่สวนที่
เบาหน่อยเบาหน่อย แน่นหน่อยแน่นหน่อย เอาพี่อุ๊ดจัดการนี่
เอาเองดีกว่าพูด
ดูเล่นเองเหรอ
เออเอาเล่นเอง
เออเออเออ
เออ ดังดัง
เอามังออกอย่างเดียวเลย
เหี้ยนึกว่าจะหมดแรง
เฮ้ย
หลอกให้ดีใจแม่ง เข้ามาทุกฝั่ง
โอ้ยไปเรื่อยเลยเว้ย
สองร้อยกว่าหลา หมด
อ๋อ อ๋อ
เบรกหน่อยเบรกหน่อย
เบรกนี้เบรกนี้ขาดแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขาแล้วตึงแล้วตึงแล้ว
โอ้หมดปูนหมดหมดหมด
ปล่อยเลยไม่ต้องมัดตัว ตัวอันเดียวพอแล้ว ขาดขาดขาด
เอาหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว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 
ไม่สนใจมานี่
ลอย
ไม่สนใจมานี่
มันไม่โดดไงถ้าโดดถ้าโดดแป๊บเดียวหมดอ่ะ ปล่อยเรือตามนะ ไม่เอาไม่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  ปล่อยเรือตามเลย
เอาดิพี่ตัวนี้
เออพี่ยังไงอ่ะ
ปล่อยเรือตามดิพี่
สายถอนหมดแล้วนี่เหลือสมองเดียว
ยอมแล้วเนี่ย
ยอมแล้ว
มาแล้ว
ยอมแล้ว
มาแล้ว
มา
นี่ตัวมันอกผมเลยเนี่ย ไอตัวนี้เลยเนี่ย
อย่าปั๊มมากพี่ ไปเล่น แม่งโอ้โหเล่น
เอาอย่าอย่าบังพี่เบิ้มหน่อยดิ
กว่าจะได้กว่าจะถึง
เอาเอาเอาดิเอามีโทฟี่นี่
เอ่อเดี๋ยวบังบัง หลบหน่อยครับเออให้เห็นเต็มเต็ม เอานี่เขาเป็นใครอะอยู่ๆเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเนี่ยครับ เขาเป็นใครครับเนี่ย เป็นโจรใช่ไหม
ไม่ได้ส่วนเกิน
โดนโดนปล้น
เป็นแค่ส่วนต่าง
อ๋อ
ผมตอนแรกนึกว่าเขาเล่นสายพี่อีเนี่ย
เอารู้สึกส่วนเกินจะรอเข้าคิวทำอะไรครับ
โอ้
เอ็นไทลิน
เดี๋ยวรอคิวครับรอคิวคิวต่อไป
แต่ผมตก ผมชอบตกงี้จริง
โอ้ตายแล้ว ตูมเบลเลอร์
โอ้ยถ้ากินคันนั้นอัด ลูกตาหลุดมาแล้วนะ
ถ้ากินพวกนี้นะตายหายไปนานแล้วเนี่ย
อืม
อย่างนี้แหละมัน โหยิ่งกว่าอินซีเลยพี่โอ๊ตเลย
อินซีวิ่งปั๊บเดียวก็หมดแล้ว
ยังไปอีกพี่ป๊อปบอก
อันนี้ไปอื่นแล้วเนี่ย
หวานไม่ได้เลย
ควันไม่ได้เสียว
ขาอย่างเดียว
เก็บสายได้ก็โอเคแล้วแล้วเดี๋ยวมีรอบที่สามอ่ะยังยังไม่วนรอบเรือ
มีวนรอบเรืออีกเหรอ
มีวนรอบเรืออีกครับ
ต้องวนอยู่แล้วพี่
แต่อยากให้โดดอ่ะถ้าโดดหมดแรงเร็วไง แต่เนี่ยเรายื้อแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สายหน้าขาด ไอ้งวงงวงมันสีเป็นรอยขุยหมดอ่ะ
อ๋อแล้วเป็นเอ็นด้วยนะ
อ่า มันก็นั่นแหละเพิ่งปลดลวดออกเมื่อกี้เลยแม่นถึงนาทีเลย
ไม่ใช่สลิง
ลงไปปุ๊บใส่เลยอ่ะวัด
นี่นี่สายลอยอะพี่
สายเท่งสายเท่งเต้งเลยแหละไม่ใช่ลอยแหละเท่งเต้งเลยไม่ใส่ตะกั่วไร้สารทุกอย่างเลย
เก่งเก่ง ไอ้ป๊อป
หมึกลอยเลยฮะ
ฮะ
หมึกลอยกันเพียวๆพี่
หมึกลอยเพียว
ไหวไหมพี่ป๊อป ไหวไหม
โอ้
อยากลองมั่ง
เนี่ยเรือสายบุรีอย่างนี้แหละเนี่ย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  เนี่ยเรือสายบุรีอย่างนี้จริง
พอดีอะอ้วกพอดี
ไปแปะเราไปกันสองคนดีกว่าเนี่ยเราไปรำลึกความหลังหน่อยเนี่ย เนี่ยเรือสายบุรี นี่แล้วไอ้ตานี่มาเกี่ยวอะไรนะเมื่อกี้
นั่นเลยครับ
เออจำได้เขาตกโอกุม่าอยู่นี่หว่า
เขาอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอครับ
เออเขาหลับอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้
เขาหลับอยู่ เขาขี้ไปสองรอบแล้ว
เออ
แล้วก็มาอัดปาก
แล้วคันของเขาก็ใส่ตะกั่วสองสามโลนะครับ
ถือมาพร้อมอัดกระทง
ตื่นตั้งนานแล้ว
นะครับ
ถ้าจะเอาตัวอย่าโหดนะใจเย็นนะ
ใจเย็น
นี่ตอนนี้ตอนนี้ตกหน้าดินได้หมดแล้วเนี่ยปกติเลยเนี่ย
ตกหน้าดินได้เลย
เสี่ยงดีกว่า
พออีกนานเลยล่ะ เข้าใจยังว่าชุดเล็กหนุกตรงไหน
เออมันหัวใจมันจะวายด้วยดิ
หัวอีกแล้ว
นิดหน่อยพี่ออกนิดหน่อย
อย่าดังมากอย่าดังมาก
สามรอบมันไปแล้วสามสิบ
ใช่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เสน่ห์ชุดเล็กไง
เออมันกินเหมือนตะโกกเนาะ
ผมต่อ
อ่าเดี๋ยวผมจับเวลาให้ห้านาทีนะครับ
เอาพอนานๆนานๆเจอมาสักทีนึง
เอาเป๊กออกก่อน ถ่ายทีละคน คนละห้านาทีนะครับ
โอ้โห
อย่าลองสิอย่าลอง
อย่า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 สู้
อย่าลอง อย่าลอง
ยังคลิกแล้ว โอ้โหแล้วแขนหมุนแทบไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โห
เก็บสายครับเก็บสายเก็บสายไปเรื่อย
ไม่ไม่ต้องหมุนไม่ล็อกเดี๋ยวไปสุด
แข็งแล้วนั่นน่ะเบรกอ่ะ
โอ้
เอ็ดโคก
เอาชัวร์ก่อน
ถ้ามันกลับหัวมาได้นะน่าจะน่าลุ้น
ลงแจ้ง
อันนี้หารจริงๆหารจริง
นี่เชิญอาเจกสายบุรีมานะครับจากปัตตานี
มาเป็นสักขีพยานนะ
สักขีพยานในการ
ไม่หมดหรอก
เป็นร้อยเมตร
อัดปลาเข็ม
สายเรือร่วมร้อย
ไปเป็นร้อยเมตรอะร้อยกว่าเมตรอะ
สายเรือร่วมร้อยไม่ต้องห่วง
โอ้
แล้วสายสายใหม่ๆสดๆด้วย
แต่ถ้าจะลุ้นหน่อยพอ
อ๋อพี่เล็ก ลืมบอกไปพี่เล็กไอชุดที่หมดหลอดก็คือชุดนี้แหละ
อ้าวชิบหายแล้ว หมดกู
ชุดนี้แหละ
หมดหลอดที่สีชัง
เขาลุ้นอยู่เนี่ยว่ามันจะไปที่ใคร
มันจะมันจะสีจนขาดที่ใครนะ
ไม่แต่สายเล็กมันได้เปรียบสายมันยาวไงมันเก็บสายเยอะมันใส่สายเยอะ เอา
อ๋อมันนาน
งั้นขอบคุณเลยงั้นขอบคุณ
อ่างั้น
เออใช่ใช่เพราะมันกินเวลา
เออเขาเก็บเบ็ดหมดแล้วเหรอ
กินเวลา
ของผมเดียว เป๊กดูของพี่ที่เก็บยังเอ็ดคูเลตอะ
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงไว้หน่อยงั้นเล็กเล็กเลี้ยงไว้หน่อยเดี๋ยวเรา
ไปบอกเสียวแทน
เอาเอาคันนี้เอาคันนี้ไม่ขึ้น
นี่ไม่มีอาการเสียวเลยเล่นพวกเราชอบแบบนี้ไงเราตั้งใจมาเล่นแบบนี้ไง
เอาตัวออกก่อนก็ได้
พี่เล็กต้องเดินหัวเรือล่ะพี่เล็กต้องเดินหัวเรือ
ป่าเล่นไหม
ทำไมล่ะปลา
อะไรไม่ได้กินหรอกพี่ เอามาเลยแน่
อย่าให้หย่อน
สายตึงตลอดนะครับสายตึงตลอดครับสายตึงตลอด
นะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
สายย้อนยาวสายย้อน ไปไปไปต่อไปเรื่อยพี่
ขอเลยครับขอเลยครับ
เยี่ยม
ไม่มีกล้องในตัวถ่ายภาพนิ่งว่ะพี่หนุ่มมีนี่ว่ะ
พี่หนุ่มเมียพี่หนุ่ม
เออถ่ายภาพตอนกระโดดอ่ะ
ไปตามไป กอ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 
ขออย่างเดียว
ชุดนี้เลย
อีกชุดนี้ เรื่องจริงๆ
พูดโยกจะ คว้ากระโดดเอาไว้หัว